สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะพูดกันเรื่องของความหวาดระแวง นะความหวาดระแวงหรือความกังวล ความวิตกล่วงหน้า เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เกิดความทุกข์ทุกข์ของมนุษย์เกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งสองอย่างค่ะ อยู่กับอนาคตกับอยู่กับอดีต แค่นี้เอง แค่นี้เองเลยนะคะ เราอยู่กับอนาคต อนาคตมีอะไรบ้าง หวัง อยากได้อยากมีอยากเป็น อ่า นี่เรียกเป็นอนาคตฝั่งที่แบบหวังอยากได้ กับอีกอันนึงคือ กลัวไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น กลัวจังเลยว่ามันจะเกิดอย่างนั้น กลัวจังเลยว่ามันจะเกิดอย่างนี้เนี่ยนี่คือการเดินทางไปอยู่กับอนาคต อดีตมีอะไรบ้าง ไม่อยากให้เรื่องนั้นเกิดเลย ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดเลย มันเกิดไปแล้วมันเสียใจมากเลย หรืออยากให้มันเกิดขึ้นอีกนึกออกไหมคะ ไปวนอยู่กับอดีต สิ่งดีๆก็อยากให้มันเกิดมันจบไปแล้ว หรือฉันไม่น่าทำเลย ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย มันทำไปแล้ว ทุกข์ของมนุษย์เนี่ยค่ะ เพียงเพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถจัดการกับ การอยู่ของจิตได้ จิตของเราเนี่ยมันวิ่งเหมือนกับพระท่านเปรียบว่าเหมือนลิงนะฮะห้อยจากกิ่งไม้เถาวัลย์หนึ่งโหนไปอีกอันต่อยอดไปไปไปเรื่อยเลย แล้วสิ่งที่มันทำให้เกิดขึ้นบ่อยที่สุดเลย โดยเฉพาะคนที่ขาดความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง ขาดความรู้สึกมั่นคง หรือผ่อนคลายหรือคลายใจในตัวของตัวเองเนี่ยคนเหล่านี้มักจะมีอาการกังวลพารานอยหรือหวาดระแวงนะคะ ยิ่งถ้าเป็นชีวิตคู่ อาการหวาดระแวง เกิดจากการที่เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยไม่ดีพอ ไม่มั่นใจ คิดว่า เขาจะไม่รัก เขาไม่รักเราแน่ๆเลย เราไม่ดีแน่เลย ถ้าเลิกไปต้องแย่แน่เลยเนี่ยมันจะ มันโนสารพัดสารเพ มันจะเกิดอาการจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้าทั้งที่เงินต้นอาจจะยังไม่ต้องจ่ายแล้วแฟนเราอาจจะซื่อสัตย์ทำงานแค่กลับดึกเพราะว่าเจ้านายมีประชุม แต่เราไปนั่งคิดอยู่กับใครวันนั้นฉันเห็นแววตาอีนี่อีนี่มันมองแฟนฉันมันต้องหลอกกินแฟนฉันอยู่แน่เลยโทรหาแฟน อยู่ไหนทำอะไรทำไมไม่รับโทรศัพท์จิกไอ้จากที่ไม่เคยคิดอยากจะมีก็อยากมีขึ้นมาตอนนี้แล้วล่ะรำคาญละนี่ไม่ได้มีแฟนละอันนี้เหมือนแม่ซื้อนะคอยเฝ้าตลอดเวลา แล้วสิ่งที่เราอะค่ะจะต้องแก้ปัญหาเราไม่ได้แก้ปัญหาที่เขาค่ะ เรากลับมาแก้ปัญหาที่เรา ความหวาดระแวงจะแก้ได้คือการเติม certainty ให้กับตัวเอง certainty ก็คือความรู้สึกมั่นคง ความรู้สึกชัวร์ในตัวเอง ความรู้สึกปลอดภัย นั้นสิ่งที่เราจะต้อง list เราจะ list ออกมาเลย ว่าณวันนี้มีอะไรที่ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเองบ้าง อ่าฉันรู้สึกไม่มั่นใจในเรื่องอะไรบ้าง ฉันกลัวเขาถ้าลองคิดอย่างนี้นะคะ ลอง list เลย ถ้าเขาไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ ฉันเสียใจ แล้วไง ถามตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เสียใจแล้วไง ก็ ก็ อืม ก็รู้ รู้สึกว่าเขาจะไปรักคนอื่น แล้วไง เขารักคนอื่นแล้วมันเป็น หนูก็เจ็บ อ่า วันที่เรากลัวไอ้ความรู้สึกเจ็บเนี่ยเรากลัวเขาไปรักคนอื่นแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเรารักตัวเองไม่เป็น สมมติวันนี้เรารักตัวเองเป็นวันนี้เราไปบอกรักใครสักคนหนึ่งอืมเธอเธอเราชอบเธอ แล้วผู้ชายคนนั้นหันมาแบบอืม เราไม่ได้คิดกับเธอแบบแฟนนะเราคิดกับเธอแบบเพื่อนเราคิดกับเธอแบบน้องนะ ถ้าคนคนนั้นรักตัวเองซะเราก็จะรู้สึกว่าอ๋ออืมโอเคก็ ก็ว่าก็เซ็งอ่ะก็เป้วนิดหน่อยนะแต่มันไม่ถึงขั้นแบบโอ้ฉันถูกปฏิเสธฉัน เพราะอะไรคะเพราะเขาเห็นว่าคนคนนี้มันมีค่า คนคนนี้มันน่ารักมันคู่ควรกับสิ่งดีๆแต่วันนี้คนคนนี้เขาแค่ยังไม่ชอบไทป์นี้ไม่ได้แปลว่าอันนี้ไม่ดีมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเก้าอี้ตัวเนี้ย ครูซื้อเพราะครูชอบแต่ก็มีคนอีกหลายคนที่ไม่ได้ซื้อเก้าอี้ตัวนี้เพราะเขาไม่ได้ชอบแบบนี้ นึกออกไหมคะผ้าผืนนี้ครูง้อซื้อเพราะครูง้อชอบและแต่ครูง้อก็มั่นใจว่ามีอีกหลายคนที่ไม่ชอบผ้าผืนนี้ แต่มันไม่ได้แปลว่าผ้าผืนนี้มันจะลดราคาของมันลงไป มันแค่ยังไม่เจอคนที่ใช่ของมันเห็นไหมคะนั้นถ้าคนที่เคารพตัวเองรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองเขาจะไม่เดือดร้อนเลยค่ะเขาก็จะเป็นผ้าสวยๆวางอยู่ตรงนั้นอ่าเขาก็จะยืนอยู่ตรงนั้นเขามีคนที่เขาชอบเขาก็ไปบอกว่าฉันชอบนะว่าฉันชอบตัวเองถ้าเธอไม่ชอบฉันโอเค เสียใจด้วยนะจ๊ะอดเจอของดีถูกไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รักตัวเอง นะรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอฉันไม่สวยฉันแย่ฉันเป็นคนไม่ดีฉันเออไปเก่งฉันโง่แล้วแต่อะไรก็ตามที่คุณจะด่าตัวเอง พอวันหนึ่งที่คุณมีแฟนคุณจะรู้สึกยึดเลย คุณจะยึดแล้วคุณจะเกาะคนคนนี้ไว้แน่นหนาเลยเพราะคุณรู้สึกว่าคนอย่างฉันได้แค่นี้ก็ดีแล้ว ถ้าคนคนนี้ทิ้งฉันไปฉันจะไม่เหลือค่าอะไรแล้วเพราะเธอคือคุณค่าของฉัน เธอคือตัววัดค่าของฉันนะถ้าไม่มีเขาค่าฉันจะตกตืดอ่าฉันอัพเวลตัวเองไม่ได้ อ่าฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเก็ตตัวเนี้ย แล้วหันกลับมานะทำตัวเองให้เป็นประโยชน์อ่าโฟกัสคนที่หวาดระแวงคือคนที่ไม่มีเป้าหมายของตัวเองนะถ้าใครฟังครูมาจนถึงวันนี้ คุณจะชินกับการที่ครูย้ำว่าสำคัญมากๆในในการเกิดเป็นมนุษย์หนึ่ง คุณจะต้องมีเป้าหมายสองคุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองสองอันนี้เป็นสิ่งที่จะลดอาการหวาดระแวงได้ อาจจะคุณอาจจะเอ๊ะใช่เหรอครูง้อมันดูเหมือนแบบไม่เกี่ยวกับเรื่องความหวาดหวาดระแวงครูบอกตรงๆเลยว่าเกี่ยวโดยตรงนะแต่มันลึกกว่าที่มนุษย์ทั่วไปนะจะเข้าใจเพราะคนทั่วไปเข้าใจว่าหวาดระแวงแก้ด้วยอะไรดีเอองั้นฉันต้องเออสวยขึ้นไหมเพื่อให้เขามาชอบฉันฉันจะต้องไปตามเขาไหมคือมันแก้ที่ปลายเหตุ แต่ต้นเหตุจริงๆมันมาจากการที่เรา เห็นค่าของเราไหมในฐานะภรรยาในฐานะแฟนนะเราเห็นไหมว่าวันนี้ ฉันสร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้ฉันสร้างคุณประโยชน์อะไรในฐานะแฟนฉันสร้างคุณประโยชน์ฉันมีเป้าหมายชีวิตของฉันไหมฉันทำงานที่ฉันรักไหมรู้วันหนึ่งคนคนนี้เขาจะไปมีคนอื่นสมมติเขาไปมีคนอื่นแล้วไง เราก็โอเคอาจจะเสียใจเพราะความผูกพันมันมีสามเดือนอะไรก็ว่าไปเช็ดน้ำตาเริ่มใหม่คุณค่าของเราไม่ได้ตกงานของเราเป้าหมายของเราก็ยังอยู่เรายังเห็นอยู่ว่าเราเป็นคนที่มีค่าแบบไหนเฮ้ยฉันเป็นคนที่อบอ้อมอารีนะฉันเป็นคนที่ใส่ใจนะฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะฉันเป็นคนที่น่ารักนะเรายังเห็นความดีความงามของเราอยู่มันไม่ได้ลดลงไปจากการจากไปของใครแต่คนที่ ดูถูกตัวเองเนี่ยโอ้โห ของเก่าไม่มีอยู่แล้วพอเขาจากไปนี่ยิ่งกดต่ำลงไปแล้วคุณต้องหันกลับมาทำงานกับตรงนี้ mindset list เลยในฐานะแฟนฉันมีความดีงามอย่างไร นะในฐานะแฟนคู่ครองนะคะมีอะไรที่ฉันอยากพัฒนาในตัวเองแล้วก็โฟกัสในการพัฒนาไม่ได้โฟกัสกับ guilty หรือความผิดในอดีตว่าเฮ้ยฉันเคยบ่นฉันเคยด่าโอเคคนเรามันเคยพลาดด้วยกันทั้งนั้นแหละ นะแล้วพลาดไปแล้วมีโอกาสได้ขอโทษเขาก็บอกเขาว่าเออฉันเคยพลาดแบบนี้นะฉันขอโทษด้วยวันนี้ฉันจะพยายามนะเธอเป็นกำลังใจให้ฉันนะถ้าฉันพลาดให้กำลังใจฉันนะถ้าฉันทำดีช่วยชมฉันหน่อยนะบอกเขา นึกออกไหมคะเอาใจเขาดูแลเขาทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แทนที่เราจะเอาเวลาไปหวาดระแวงเขา เรามาดูเป้าหมายการมีคู่ของเราเราอยากให้คนที่อยู่กับเรามีความสุขถูกไหมคะงั้นแทนที่เราจะเราอยากให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่เราเอาเวลาไปทำอะไรโทรจิก ระแวงไล่บี้สอบถามอุ้ยอย่างกับ กองปราบอะเวลาสามีเข้าบ้านรู้สึกเหมือนนั่งอยู่กับผู้ผู้การฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะคะอยู่ที่ไหนทำอะไรทำกับใครไหนถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยไม่เอาวิดีโอธรรมดาไลฟ์มึงไลฟ์มาเลยวนรอบตัวเลยกูจะได้รู้มึงอยู่กับใครบ้าง เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ยจี้อย่างกับโคนันแล้วถ้าเกิดคุณทำระดับเนี้ย โอกาสที่คนเขาจะรู้สึกสบายกับคุณมันยาก แต่ถ้าเกิดเราเอาเวลาของเราเฮ้ยเราทำให้เขามีความสุขดีนะเฮ้ยถ้าเขากลับมาเฮ้ยมีอาหารจานโปรดรอให้เขานะคะเออดูแลเอาใจใส่เขาทำให้เขารู้สึกสบายใจอยู่ด้วยเออชวนคุยชวนเล่นสนุกสนานหัวเราะชื่นชมเขาเวลาเขาทำอะไรดีนะคะให้เกียรติเขาแต่อย่าไปเอาเวลาทั้งหมดเหมือนกับในเทปที่แล้วที่ครูบอกถ้าเราเอาเวลาทั้งหมดไปโฟกัสแต่เขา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 เราจะลืมใคร เราจะลืมเรา นะเราอยู่ตรงนี้จิตของเราพุ่งไปหา เขาเนี่ยจิตเราพุ่งไปหาเขาแล้วจิตของเราอะ ตัวของเรา มันมีใครอยู่กับเรา เพราะในเมื่อเอาจิตเราไปอยู่กับเขาแล้ว ใครอยู่กับเราไม่มี เห็นไหมคะเราจะว้าเหวเราจะว่างเปล่านั้นเราทำในหน้าที่ที่ดีในฐานะแฟนทำเสร็จแล้วปล่อยวางแล้วก็ทำงานของเราโฟกัสของเราไปนะคะเขาจะไปทำอะไรลองคิดง่ายๆถ้าเกิดเขาจะไปมีแฟนจริงๆคุณระแวงไปเขาจะไม่มีจริงๆหรอเขาก็ไปแอบมีจนได้แหละคุณไม่สามารถไปเป็น เห็บไปเป็นยุงที่จะติดตัวเขาซ่อนตัวเอ๊ะเห็บไม่น่าจะใช่เหาแล้วกันเหาติดตัวเขาแล้วก็ตามเข้าไปทุกที่มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะบางคนโหต้องเอากล้องไปแอบฟังในรถนู่นนี่โอ้ยเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าไหมถูกไหมฮะเอาเวลาไปทำให้เขามีความสุขเวลาเรากลับมาไม่ใช่ว่าพอไปอยู่กับไอ้กิ๊กโอ้โหกิ๊กปนเปลือดูแลพอกลับบ้านอีเมียนี่โอ้โหไล่จี้ไล่จิกใครเขาจะอยากอยู่กับเราถูกไหมคะฉะนั้น เราจะต้องฝึกนะคะในการอยู่กับปัจจุบันให้ได้เช่นถ้าสมมุติเรานั่งดูทีวีอยู่ เราดูทีวีอยู่แฟนกลับบ้านช้าดูรายการละใจจิตกำลังจะไปคิดเอ๊ะหรือเขาตั้งสติดึงกลับมาฉันดูทีวีอยู่อยู่กับทีวีอยู่กับทีวีหรือถ้าเกิดจิตมัน มันฟุ้งมากๆเลยให้ข่มด้วยกันเขาเรียกว่าบริกรรมนะคะคือการท่องอะไรบางอย่างในจิตเอาบทสวดมนต์มาสวดก็ได้พุทโธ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 ก็ได้ หนึ่งสองพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามพุทโธสี่พุทโธห้าพุทโธสี่พุทโธสามพุทโธสองพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามพุทโธสี่พุทโธห้าพุทโธสี่พุทโธสามคือรีบเปลี่ยนเลยเอาให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ไม่เอาจิตไหลออกไป นะคะเพื่อเป็นการลดภาวะการปรุงแต่งเดินทางไปให้อยู่กับปัจจุบัน นะบางทีเขากลับมาเออคิดถึงจังเลยนู่นนี่อ้าวตายแล้วฉันไปเผลอระแวงทำไมเสียดอกเบี้ยเปล่าๆปี้ๆถูกไหมคะฉะนั้นกลับมาหนึ่งอยู่กับปัจจุบันสองฝึกเติมเต็มคุณค่าให้กับตัวเองสามโฟกัสเป้าหมายของการเป็นคู่ครอง ในคลิปหน้าครูจะให้วิธีนะคะในการสร้างสติในการเปลี่ยนอารมณ์ของเราในแบบที่รวดเร็วนะถ้าคุณฝึกซ้ำๆคุณจะมีสติแล้วก็ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้นะคะระหว่างนี้ฝึกตามที่บอกไปก่อนแล้วอาทิตย์หน้ามาฝึกเพิ่มเติมกันค่ะ